สวัสดีครับ แนวทางของหุ้นดาวโจนส์3รัฐประจำวันที่ 29 กันยายนนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะครับ ทักไลน์มานะฮะ ID @isu1903o หรือว่าลิงก์ไลน์ใต้คลิปนะครับ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะฮะ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่ ลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกัน มีทั้งหมด 3 คลิป 3 EP นะฮะ ผลงานเมื่อวานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เข้าแค่รัสเซียกับดาวโจนส์สตาร์ วันนี้ขอแก้มือนะครับ มีเข้าไม่หลุดเป็นธรรมดานะฮะ ไม่รอช้าครับ มาเริ่มกันที่ ลาวสตาร์ VIP ตัวเด่นของลาวสตาร์ VIP วันนี้นะครับ ผมให้ 4 3 ตัวเจาะลงในกลุ่มนะครับ หวยกลางวันเข้าดีมากเลยนะฮะในกลุ่มวันนี้ รัสเซียครับ ตัวเด่นวันนี้นะครับ ผมให้ 1 0 อังกฤษนะฮะ ผมให้ 4 8 เยอรมันนะครับ ผมให้ 5 4 ดาวโจนส์ VIP นะครับ ผมให้ 4 5 ดาวโจนส์สตาร์นะครับ ผมให้ 6 1 สุดท้ายดาวโจนส์นะครับ ผมให้ 7 8 ลองดูนะครับ แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มทักมานะครับ วางทุกหวยนะฮะฮานอยหุ้น แล้วก็ดาวโจนส์3รัฐนี่นะครับ ลงตัวเจาะให้ในกลุ่ม ขอบคุณสำหรับการรับชมและขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ